สวัสดีครับศูนย์ศึกษาธรรมชาติและสัตว์ป่าอุบลราชธานีของเราวันนี้มีกิจกรรมดูนกนะพี่หนิงครับ
นับนกน้ำนับนกอพยพนะคะ
ครับผม
ในเขตอำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบลราชธานีของเรานะคะเป็นกิจกรรมหลักของศูนย์ศึกษาธรรมชาติและสัตว์ป่าอุบลราชธานี
ครับ ครับ ที่นี่เรามา3จุดใช่ไหมครับพี่หนิงครับ
วันนี้เราจะมากันที่3จุดนะคะจุดที่1ก็คือจุดปากห้วยแคนนะคะ
ครับ ครับก็คือตรงนี้ใช่ไหมพี่หนิง
จุดที่ 2 แก่งตะนะ
ก็คือตรงนี้
ค่ะ จุดที่3ก็คือ ปากแม่น้ำมูลโขงนะคะ
ครับ
แล้วเรามาดูว่าจุดแรกเราจะพบอะไรกับทีมงาน ศูนย์ศึกษานะคะว่าวันนี้เราจะมีนกอะไรให้เราได้ชมได้เห็น
ครับ นะครับตอนนี้เจอนกอะไรบ้างครับผม
ครับ หลักๆแล้วก็เจอ ที่เยอะสุดตอนนี้นะครับก็คือเป็ดนะครับนกเป็ดแดงครับก็มีเป็ดลักษณะเป็นสีดำนะครับปากสี
เป็ดแดงใช่ไหมครับ ครับ ครับ
หน้าผากสีขาว
ขาวอีกตัวหนึ่งนะปากสีขาว
อืม รู้ชนิดหรือยังครับ
หางสีขาว
เรายังจำแนก
เรายังจำแนกชนิดอยู่นะครับ
ยังจำแนกอยู่ใช่ไหมครับอ๋อ
แล้วก็จะมีพวกนกยางครับยางก็เห็นชัดๆก็จะเป็นยางทุนน้อย
ยางโทนน้อย
ยางกอกพัน
ยางกรอบพัน
อืม
จีน
จีน
ครับ
ที่เห็นเยอะๆใช่ไหมครับ
เห็นเยอะๆนะครับ
มีเหยี่ยวด้วยใช่ไหมครับ
เหยี่ยวก็มีเหยี่ยวด้วยนะครับ
ครับ
นกแอ่นก็มีค่ะแต่จะไม่เยอะ
นกแอ่น ไม่เยอะ
อืม
รอบนี้นกเยอะแต่จะหลากหลายชนิด
นะครับ
ครับ
ก็จะมีจับคานะครับจับคาดูคร่าวๆก็จะเป็นจับคาหัวส้มแล้วก็จับคาเล็ก
ครับ ครับ อืมมันเป็นพื้นที่กว้างด้วยนะครับนะครับเป็นน้
พื้นที่กว้างติดกับน้ำแม่น้ำมูล
ำครับ
ตรงนี้น้ำเยอะนะครับเพราะว่าเขื่อนปากมูลมีการปิด เขาเรียกว่าปิดเขื่อนนะครับก็คือไม่มีการระบายน้ำ
ครับ อืม
น้ำเลยเยอะ
ก็สำหรับจุดนี้
เป็นจุดที่ 2 นะคะ
คือจุดที่ 2 นะครับ
ก็คือแก่งตะนะนะคะตอนนี้ที่เรามองเห็นจะเป็นโขดหินนะคะที่มองเห็นชัดเจนเลยก็คือเนื่องจากระดับน้ำที่ปากเขื่อนปากมูล
ครับ ครับ ครับ
ถูกปิดนะคะ
อ่า
น้ำก็จะไม่ได้ลงมาตรงส่วนแก่งตะนะ
ครับ
แล้วก็จะเป็นโขดหินเยอะๆนะคะ
อ่า
นกที่เราเห็นวันนี้ก็เยอะอยู่นะคะ
เยอะครับ
นกหัวโต
ครับ นกแซงแซวครับ
นกแซงแซวนกแอ่นหางลวดนะคะ
ครับแล้วก็
ที่จุดนี้
นกยางด้วยนะครับ
ค่ะเป็นต้นนะคะ แล้วตอนนี้ ทีมงานของเราก็กำลังส่องนกกันอยู่นะคะเราไปดูว่าทีมงานของเรา
ครับ ตอนนี้
จะเจอนกอะไรนะคะ
เจอนกอะไรบ้างครับเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ
อันนี้เป็นจุดที่สองนะคะ คือแก่งตะนะ น้องชิดพบนกอะไรบ้างคะ
วันนี้มีนก อะไรนะนกแซงแซวเนาะ มีนกแซงแซวครับ แล้วก็มี
นกยางเหมือนเดิมนะครับ
ยางคอครับผม
ยางโทนเนาะยา
แล้ว ก็นกอะไรนะครับที่เราไม่เห็นเมื่อกี้นี้
งกรอบพันจีน นกกิงโครงครับ นกกิงโครงก็
นกกิงโครงนะครับ
จะเกาะตรงบริเวณ
เขาอยู่เป็นคู่เลยนะครับ เขาน่าจะจีบกันอยู่
แล้วก็จะ
เขาจีบกันอยู่
มีพวกแอ่นนะครับพวกนกนางแอ่น
ครับ
อาจจะเป็นนางแอ่นหางลวดนะครับ ที่มัน
ค่ะ
บินโฉบไปโฉบมาบริเวณน้ำแล้วก็บริเวณโขดหินนะครับ ลักษณะ ตอนนี้เราก็มีแต่โขดหินนะครับหินเยอะเพราะว่ามีการปิดกั้นเขื่อนปากมูลนะครับ บริเวณด้านล่างข้างแก่งตะนะน้ำก็ น้อยนะครับตอนนี้
เจอไหมครับ
หัวโต
เจอครับวันนี้
เป็นนกอะไรครับตอนนี้ที่เห็นกันอยู่
ที่เห็นเป็นนกหัวโต
นกเขาโตอ๋ออยู่ตรง
ท้องอกจะขาวแล้วก็
อ๋อ
คาดคอด้วยสีดำ
อ๋อนี่หัวหน้าก็ กำลังส่องอยู่ หัวหน้าเจอนกอะไรไหมครับ
นก ก็น่าจะเป็นนกยางเนาะยางก็จะเป็นยางกรอบพันธุ์จีนนะครับ
อืม
แต่ตอนนี้น้ำลดนะครับ นกยางก็จะมาหากินบริเวณตรง ชายหาดเนาะชายหาดหรือว่าบริเวณที่เป็นทรายนะครับ
อ๋อ
จะเป็นพวกนกยางกรอบนะครับ ก็จะเป็นนก
ค่ะ แล้วก็เรามาถึงจุดที่3แล้วค่ะน้องชิด
ครับ ใช่ครับ
จุดนี้เป็นจุด ปากแม่น้ำมูลโขงนะคะตรงที่น้ำมูลกับน้ำโขงมันจบกันนะคะหรือเรียกว่าอีกอย่างนึงก็คือแม่น้ำสองสีนะคะ
ครับผม ครับ ครับ
จุดนี้ เราพบนกอะไรมั่ง
ตอนนี้ที่เห็นคร่าวๆเนาะมีนกยางขอพันจีนนะครับ แล้วก็มีแซงแซวครับ
นกเอี้ยงงอน นะคะ
ยี่หงอน นะครับ
บริเวณนี้มันจะเป็น เกาะแก่งนะคะ เพราะว่าน้ำจะลดลงจาก เดิมมากเลยนะคะ
ครับ
แล้วฝั่งนู้นก็จะเป็นฝั่งลาวนะคะ
ครับ
แล้วเรามาถามพี่ๆเราดูอีกทีว่า ทีมงานของเราพบนกอะไรนะคะ
โตหัวโตไม่ค่อยเยอะนะครับตอนนี้เราเจอตัวหนึ่งหัวโตนะครับน่าจะเป็นหัวโตเล็ก
ครับ
ขาเหลืองหัวโตเล็กขาเหลือง
ขาเหลือง
ส่วนนกอื่นๆก็จะเป็นพวกนกเอี้ยงนกอะไรครับนกเอี้ยงอ๋อนกเอี้ยงหงอนนกเอี้ยงสาลิกา
มีนกชนิดหนึ่งที่ยังจำแนกไม่ได้เลยนะครับเมื่อกี้นี้
จำไม่ได้นะครับ ก็จะมีพวกแอ่นบ้างนะครับแอ่นก็เรายังไม่จำแนกชนิดที่แน่นอนนะครับแอ่นก็จะบินโฉบไปโฉบมาอยู่ครับ
ครับ
นกแอ่น ก็จะมีนกอื่นๆอีกนะครับ
ก็ เดี๋ยว ติดตามกันไปต่ออีกนิดนึงนะครับ